สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสวพาโชคนะครับไสวพาโชคก็ได้มีโอกาสมาอยู่ที่ วัดศรีสุมังครับได้มาทำพิธีบวงสรวง ของญาสินลามนะครับเด้อถึงงวดก่อนงวดที่แล้วนี่ครับเนาะงวดที่ผ่านมานี่กลับมาทำพิธีกันได้เฮ็ดขันน้ำมนต์กันนะครับว่าก็ได้ สองหกหรือว่าสองเก้าไปกับเขา ชาวบ้านก็ได้ตามๆกันนะครับได้หลายกันทุกคนทุกคนเอา เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับไสวพาโชคด้วยครับเด้อ ขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของไสวพาโชคครับ มื้อนี้ก็สิพาไปชม การที่วิธีการบวงสรวงนะครับเนาะแต่ว่าสิบ่ได้มีการฟ้อนรำหยังหรอกครับ ไปเบิ่งต่างๆหม่องฐานวิธีบวงสรวงกับพร้อมกับตัวเลขที่สิได้มาเนาะครับเนาะ ไป พากันเข้าไปเบิ่งครับสิได้ตัวใดเข้าไปตามไปเนาะครับเนาะว่าสิได้เลขตัวใด อ่าก็สิอ่าได้เอาไปเป็นลาวเป็นน้อยก็ได้ครับเนาะเพราะว่ามันอ่าต่องวดได้ครับเขาต่องวดเพิ่นเพิ่นเริ่มทำพิธีอ่าบวงสรวงตั้งแต่ต่องวดเนาะครับเนาะเฮาได้ตัวใดเฮาค่อยเอาไปเป็นลาวเป็นน้อยเอานะครับเนาะพอ คันเอาไปเป็นอ่าตัวใหญ่นะครับเนาะเลขใหญ่เลยมันก็สิอ่าลืมนะครับอ่าสิลืมก็เลยลืมจดไว้นะครับว่าจดเอาไว้อย่ามันกลัวการลืมแต่ว่าอยู่ในกลางน้ำมันพอสอยเห็นอีหยังบ่ครับพุ่น เป็นแพอยู่พุ่นครับ เอ้าเบิ่งดูครับว่าสิเห็นบ่ เป็นแพอยู่หม้องกลางนะครับเด้อเป็นคุยเป็นคุยอยู่หั่นน่ะ สิเห็นบ่ครับอยู่ไกลเติบด้วยครับ อยู่ไกลเติบอยู่ ลองลองขยายดูนะครับเนาะเห็นบ่ นั่นนะครับเห็นบ่ครับนั่นอีหยังบ่น่ะ เบิ่งแต่ไกลก็เห็นเป็นอ่าคล้ายๆว่าอีหยังครับ อืม กลางน้ำนะครับเด้อ คล้ายๆว่าอีหยังบ่ครับน่ะสุดๆแล้วเด้ครับนี่ขยายได้สุดเต็มที่แล้วนะครับเนาะ เอาจะสิไปเบิ่งถอดน้ำก็คือน้ำจะเป็นหยังก็สร้างหัวมันดอกมันอยู่ในน้ำเนาะครับเนาะเอาเอากับพากันบัดนี้สิพากันไปชมอ่าการ เอ่อ วิธีการบวงสรวงนะครับเนาะไป อ่าเสร็จแล้วก็ก็สิเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังโดนนะครับเอาครับ ไปติดตามไสวพาโชคไปครับไป ให้ลูกเอาเอา
นี่
เอาเอา
พูดเอา
นี่
ว่าดู
ตัวได้ลูก
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดยัง
แล้วก็ <coughs> บ่เห็น
เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆ
สี่บ่อันนี้สี่บ่มาสิ
อืม อืม
สี่
จับแค่ตัวให้ตาดู
กูบ่เห็น บ่เห็นจักตัวกูบ่เห็นจักตัว
<laughs> อันนี้หก
เห็นเห็นแต่
หรือ
อืม
เลขหนึ่ง
หกดิ
หกติ
ลูกหลานขอรับส่วนเสนอเด้
เก้าว่ะ
เก้า
นี่นี่นี่เลขเก้า
อย่าเอ้ย
เก้า
อืม อืมหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
จ้ะ
อืม มีตัวใดนะลูก
มีหนึ่งเจ็ดแล้วก็อหย่างวะ <laughs> ลืมแล้ว
อืมหนึ่งเจ็ดสี่
อ๋อ อ้าวหนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
สี่หก
เก้า
เก้า
เออหนึ่งเจ็ดสี่เก้าสี่ตัวนะลูกเนาะ
หกเก้าเก้า
จ้า
อ่ะ ครับ
แก้ว
อ่านี่ก็อ่านี่เป็นอ่า เลขธูปเลยครับเด้อเลขธูปที่ตั้งอยู่นะครับเนาะเมื่อนี้ยาศิลามเพิ่นก็จุดธูปไว้กับอันนี้ก็ได้ตัวเลขตัวนี้ไปหนึ่ง
แม่มัน โอ้โหมึงดู
หนึ่งเก้าหนึ่งสามหกนะครับเด้อหนึ่งสามหก
อันนี้ล่ะ
แม่นแล้วครับหนึ่งสามหกเนาะชัดเจนเลยครับเอาเบิ่งเอาครับบัดนี้
ดูว่า
อ่ะ หนึ่งสามหกก็เป็นยังครับอืม
ขอหมักไม้ไปกินเพียง
อ่าอ่า นี่ครับเด้ออันของยาศิลามเนาะครับเนาะได้เข้ามาเมื่อนี้
น้ำยาสินรามนี่ล่ะ
ครับยาศิลาม
พอได้กินได้อยากน้ำเพิ่นเอ้า
อ่ะ อ่ะ ยาศิลามเนาะครับเด้อพุ่นน่ะหมองเกาะกลางหมองเพิ่นยาเพิ่นอยู่นะครับเนาะเมื่อนี้ก็มาได้ทำพิธีบวงสรวง อ่าแล้วก็ที่เพิ่นให้โชคให้ลาภกับอ่าคุณแม่เพ็ญนะครับก็คุณยายขาวนะครับเนาะมีโชคมีลาภแล้วก็หลายคนนะครับในหมู่บ้านครับได้เบิดทุกคนนะครับอ่าถึงว่าคนหมู่บ้านนี่ได้เบิดทุกคนนะครับเนาะพอได้อ่าโชคลาภได้กันเมื่อแล้วเพิ่นก็มาทำพิธีบวงสรวงให้กับนะยาศิลามนะครับเนาะ ยาศิลามก็ได้ประทานพรโชคลาภให้กับทุกคนก็ได้เลขไปได้ตัวเลขไปนะครับเนาะเอาไปเป็นลาวเป็นน้อยนะครับเด้อเพราะว่ามันเหลืออีกโดนเนาะครับเนาะก็สิฮอดอ่ามือ วันที่สิบหกครับแต่ว่าช่วงนี้เขาก็เอาลาวเอาน้อยไปก่อน ใส่นอเลขลาวเลขลาวเลขน้อยนี่เนาะไป เอาเบิ่งก่อนครับบาทนี้ วางหันรุดไปว่ามีหยังได้ครับแบตเบิด อ่าบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ <laughs> ก็เลยเอา <laughs> อ่านี่ครับเด้อตัวเลขที่ได้มาสรุปตัวเลขเมื่อนี้เนาะครับเนาะ ตัวอย่างงามๆเลยครับเอาเอากับนี่แหละครับเนาะ ดินบางงาเขาเนาะมันออกดี อยู่ที่ วัดศรีสุมังเพิ่นอาจารย์ อยู่นี่เพิ่นกะได้มาทำพิธี ซอยกันบวงสรวงนะครับตองวดที่แล้วถือกันเบิดทุกคนในหมู่บ้านว่าบ่เบิดกับบ่แม่นหรอกครับว่าเบิดก็สิเบิดอีหลีบ่เด็กน้อยปฏิว่าอีกบ่แม่นนะครับเด้อเด็กน้อยเพิ่นว่า อ่านี่นะครับเนาะเพิ่นให้แต่ผู้ใหญ่นะครับเนาะ เพิ่นซื้อแต่ลอตเตอรี่นะครับแล้วอยู่บ้านนี่สนับสนุนการซื้อลอตเตอรี่ทั้งนั้นผู้ละห้าใบหกใบสิบใบก็มีครับหนึ่งใบสองใบมีตั้งแต่หนึ่งใบขึ้นไปนะครับเนาะถือกันจาละวันเลย ได้ได้ไปตามๆกันเมื่ออ่าที่มาทำพิธีอยู่ใน อ่าบาทน้ำมนต์ได้เลขสองหกไปครับสองหกหกสองไปนะครับเนาะเพิ่นก็กลับไปเรียนเอา มันก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเพราะว่าเมืองทั้งหนึ่งมันก็เป็นสองหกหกสองเมืองทั้งหนึ่งเป็นสองเก้าเป็นเก้าสองสองเก้านะครับเนาะเมืองทั้งหนึ่งนะครับมันได้เลขสองตัวคือสองหกนะครับสองเก้า เพิ่นก็กลับหัวกลับหางลงพร้อมๆกันเนาะครับเนาะอันนี้คือตัวเลข ที่ได้มาเมื่อนี้ครับเนาะ อ๋ออ๋อ โอ้ยเมื่อยครับ <laughs> เอา กล้วยต้นเตี้ยนต้นเตี้ยนนี่เห็นสัตว์บ่เนาะเนาะ เอฟ ซี ก็ได้ ไล่ไล่ไล่ไปดับปุ๊บลง โอ้ยมันเสียดายไรถ่ายได้เครื่องคลิปแล้วก็ได้ แบตกับเสื่อมครับบ่ ต้องใส่แบตสำรองอยู่ตลอดเวลาถอดแบตสำรองมาได้เบิดตับเลยเนาะ โอ้เสียงผู้ใดเนาะมามวนเห็นเนาะ <laughs> เห็นชัดเจนแล้วนะครับเนาะ ไปบาทนี้ เออ นั่งลงกันนี่ครับมดแดงกันไล่กัดด้วยครับเด้อนั่งลงก็ได้ โอ้ย เห็นกันชัดๆแล้วนะครับเนาะอันนี้คือตัวเลขบ่ต้องเอาไปบ่ต้องเว้าหลายมันยาวมันเนืด อ่าเขามาปุ๊บก็เห็นตัวเลขปั๊บโหลดบ่ต้องลงเอียงเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อ อ่าไสว อ่าพาโชคนะครับเนาะให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ ก็อย่าลืมสะพานนะครับแม่ศิลามเพิ่นจึงได้สะพาน เฮ็ดสะพานไปหาเพิ่นก็สิไปเฮ็ดศาลขึ้นในเกาะเกาะเพิ่นเนาะครับเนาะเฮ็ดสะพานในแล้วก็มีศาลตั้งในเกาะเพิ่นก็สิมีคนไปกราบไหว้ อ่า พร้อมๆกันแล้วก็สิได้ขอโชคขอลาภมื้อใด ได้ลงหลักปักฐานได้ลงเฮ็ดเสาสะพานแล้วก็มื้อนั้นก็สิขอโชคขอลาภจนกว่าสะพานสิแล้วเสร็จนะครับเนาะ แล้วก็ศาลของแม่ศิลามอยู่ในเกาะเพิ่นก็สิแล้วเสร็จสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ฝากทุกคนทุกคนด้วยครับเด้อขอสำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไสวพาโชคนะครับเนาะที่ได้ ได้โชคโชคไปน้ำกันนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อทางช่องของไสวคนเดิมนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่างงามๆครับ